สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเด็กๆชั้นป สอง เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ เรียนวิทย์กับครูฝน ซึ่งในวันนี้นะคะ เราก็ยังคงอยู่ในเรื่องลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาทบทวนความรู้เดิมก่อนไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ สำหรับความรู้เดิมนะคะ ที่เราจะมาทบทวนกัน นั่นก็คือเรื่องลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตเนี่ยมีกี่ข้ออะไรบ้าง อ่า ให้เวลาคิด สอง วินาทีค่ะ ติ๊กตอก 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 อ่า ลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ข้อค่ะ หนึ่ง สิ่งมีชีวิตจะมีการเจริญเติบโต สอง สิ่งมีชีวิตจะมีการขับถ่ายของเสีย สาม สิ่งมีชีวิตจะหายใจได้ สี่ สิ่งมีชีวิตจะมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า ห้า สิ่งมีชีวิตต้องการอาหารและน้ำ หก สิ่งมีชีวิตสามารถสืบพันธุ์ได้ เจ็ด สิ่งมีชีวิตสามารถเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้นะคะ นี่ก็เป็นการสรุปลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตนะคะ ต่อไปค่ะ เราไปดูสรุปลักษณะสำคัญของสิ่งไม่มีชีวิตกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง เด็กๆจำได้ไหมคะ ว่ามีกี่ข้อ แต่ละข้อเนี่ยมีอะไรบ้าง อ่า หนึ่งนะคะ สิ่งไม่มีชีวิตจะไม่มีการเจริญเติบโต สอง ไม่มีการหายใจ สาม ไม่ต้องการอาหารและน้ำ อ่า สี่นะคะ ไม่ขับถ่ายของเสีย ห้า ไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้า หก ไม่สืบพันธุ์ และ เจ็ด นะคะ ไม่สามารถเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ได้เอง ต้องมีการควบคุมนะคะ สิ่งไม่มีชีวิตจึงจะสามารถเคลื่อนที่ได้นะคะ ต้องมีการควบคุมหรือมีการบังคับค่ะ เมื่อทบทวนเกี่ยวกับลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตเสร็จแล้วนะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมกันเลยค่ะ ซึ่งแบบฝึกหัดของเด็กๆนะคะ จะอยู่ในหน้าที่สิบนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ให้เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์ขึ้นมา แล้วเปิดไปในหน้าที่สิบค่ะ คำสั่งนะคะเขาบอกว่าดูภาพแล้วใช้ความรู้เกี่ยวกับลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตมาตอบคำถามนะคะ เขาก็ให้ภาพคนแล้วก็ภาพหุ่นยนต์มานะคะอ่าเขาจะมีคำถามนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยทำการเช็คถูกนะคะอ่าเราไปดูพร้อมกันเลยว่าโจทย์ที่เขาให้มาเนี่ยเขาต้องการทราบอะไรบ้าง หนึ่งนะคะต้องการอากาศอาหารและน้ำเพื่อการดำรงชีวิต คนต้องการไหมคะ หรือไม่ต้องการ หุ่นยนต์ต้องการไหมคะ หรือไม่ต้องการ เด็กๆสามารถเช็คถูก โดยใช้ความรู้เกี่ยวกับลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตได้เลยนะคะอ่ะเราก็มาดูว่าคนเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่ แล้วก็หุ่นยนต์เป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่นะคะ เด็กๆคงจะทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเฉลยพร้อมกันเลยอ่าสำหรับในข้อที่หนึ่งนะคะ คนเนี่ยจะต้องการอาหารอากาศและน้ำเพื่อการดำรงชีวิต ส่วนหุ่นยนต์เนี่ยไม่ต้องการอากาศอาหารและน้ำเพื่อการดำรงชีวิต เพราะคนเป็นสิ่งมีชีวิตจึงต้องการอากาศอาหารและน้ำนะคะ แต่หุ่นยนต์เป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นหุ่นยนต์เนี่ยไม่ต้องการอากาศอาหารและน้ำเพื่อใช้ในการดำรงชีวิตค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ คนมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าหรือไม่นะคะ หุ่นยนต์มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าหรือไม่อ่าให้เด็กๆใช้ความรู้เกี่ยวกับลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตตอบคำถามเลยค่ะอ่าถ้าเด็กๆเสร็จแล้วนะคะ เราไปดูเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ คนนะคะจัดเป็นสิ่งมีชีวิต เพราะฉะนั้นคนจะต้องมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า ส่วนหุ่นยนต์นะคะ เป็นสิ่งไม่มีชีวิต เพราะฉะนั้นหุ่นยนต์จะไม่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ คนมีการเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวหรือไม่คะ หุ่นยนต์มีการเคลื่อนที่หรือเคลื่อนไหวหรือไม่อ่าให้เด็กๆเช็คถูกนะคะ หน้าข้อความนะคะที่เด็กๆคิดว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องได้เลยอ่าถ้าเด็กๆเสร็จแล้วนะคะ เราไปดูเฉลยพร้อมกันเลย คนนะคะเป็นสิ่งมีชีวิต เพราะฉะนั้นคนเนี่ยจะมีการเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้เอง ส่วนหุ่นยนต์นะคะ เป็นสิ่งไม่มีชีวิต เพราะฉะนั้นหุ่นยนต์จะไม่มีการเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้เอง ต้องมีการควบคุมและบังคับค่ะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ มีการขับถ่ายเด็กๆเช็คถูกหน้าข้อความที่คิดว่าถูกต้องได้เลยค่ะอ่า ให้เวลาทำนะคะ คนมีการขับถ่ายหรือไม่ หุ่นยนต์มีการขับถ่ายหรือไม่ ถ้าเด็กๆเสร็จแล้วนะคะ เราไปดูเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับคนนะคะ จัดเป็นสิ่งมีชีวิต เพราะฉะนั้นคนจะมีการขับถ่าย ส่วนหุ่นยนต์นะคะ จัดเป็นสิ่งไม่มีชีวิต เพราะฉะนั้นหุ่นยนต์จะไม่มีการขับถ่ายค่ะ ต่อไปค่ะ เราไปดูข้อที่ ห้า พร้อมกันเลยค่ะ สำหรับข้อที่ห้านะคะ เขาก็ถามว่าคนและหุ่นยนต์เนี่ยมีการสืบพันธุ์และมีการเจริญเติบโตหรือไม่นะคะ ให้เด็กๆใช้ความรู้เกี่ยวกับลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตในการตอบคำถามนะคะ อ่า ครูฝนให้เวลาเด็กๆทำ กี่นาทีดีเอ่ย อ่า สองนาทีนะคะ อ่า เช็คถูกหน้าข้อความที่เด็กๆคิดว่าถูกต้องนะคะ อ่า ถ้าเด็กๆเสร็จแล้วเรามาเฉลยพร้อมกันค่ะ คนนะคะ จัดเป็นสิ่งมีชีวิต เพราะฉะนั้นคนจะมีการสืบพันธุ์และมีการเจริญเติบโต ส่วนหุ่นยนต์นะคะ จัดเป็นสิ่งไม่มีชีวิต เพราะฉะนั้นหุ่นยนต์จะไม่มีการสืบพันธุ์และไม่มีการเจริญเติบโตค่ะ ต่อไปนะคะ มีอีกสองข้อนะคะ ซึ่งอยู่ด้านล่างถัดไปจากแบบฝึกหัดในหน้าที่สิบใช่ไหมคะ อ่า เขาถามว่าคนจัดเป็นจุดๆๆอะไรเอ่ย เพราะอะไร อ่า ให้เวลาเด็กๆคิด สาม วินาที คนจัดเป็นสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิตคะ ให้เด็กๆเติมลงไปในช่องว่างได้เลย ถ้าเด็กๆคิดว่าคนจัดเป็นสิ่งมีชีวิตก็เขียนคำว่าสิ่งมีชีวิตลงไป ถ้าคิดว่าเป็นสิ่งไม่มีชีวิตก็เขียนลงไปเลย อ่ะ ครูฝนเฉลยแล้วนะคะ ก็คือคนจัดเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ เพราะคนต้องการอากาศอาหารและน้ำนะคะ เพื่อการดำรงชีวิต มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า สามารถเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้เอง มีการขับถ่ายนะคะ มีการสืบพันธุ์ และมีการเจริญเติบโตนะคะ อ่า เราทวนไปดูคำสั่งนะคะ เขาถามว่าจากข้อความข้างต้นนะคะ นักเรียนคิดว่าคนเป็นสิ่ง มีชีวิตใช่ไหมคะ เพราะอะไรนะคะ ครูฝนก็ได้ทำการเฉลยให้กับเด็กๆไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เหลืออีกหนึ่งข้อนะคะ ก็ถามว่าจากข้อความข้างต้น นักเรียนคิดว่าหุ่นยนต์จัดเป็น จุดๆๆ เพราะจุดๆๆนะคะ อ่า หุ่นยนต์จัดเป็นอะไรเอ่ยคะเด็กๆ อ่า จัดเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ครูฝนเชื่อว่าเด็กๆตอบได้แน่นอนนะคะ เพราะอะไรเอ่ย เพราะหุ่นยนต์นะคะ ไม่ต้องการอากาศ อาหาร และน้ำเพื่อการดำรงชีวิตนะคะ หุ่นยนต์เนี่ยไม่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า สามารถเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้ แต่ต้องมีอุปกรณ์ควบคุมนะคะ และหุ่นยนต์เนี่ยจะไม่มีการขับถ่ายนะคะ ไม่มีการสืบพันธุ์ และไม่มีการเจริญเติบโตค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำยังไงเอ่ย เหมือนทุกๆคาบที่ผ่านมาเลยนะคะ นั่นก็คือทำยังไงคะ อ่า เมื่อเด็กๆเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งครูฝนทางไลน์ส่วนตัวของครูฝนด้วยนะคะ ครูฝนจะรอตรวจชิ้นงานของเด็กๆนะคะ ถ้าวิดีโอนี้เร็วเกินไป เด็กๆสามารถที่จะกด สต็อป ก่อนได้นะคะ เพื่อสามารถดูแนวทางการตอบคำถามจากคลิปวิดีโอของครูฝน ครูฝนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆจะเข้าใจนะคะ กับการเรียน รายวิชาวิทยาศาสตร์ในวันนี้ และสามารถทำแบบฝึกหัดได้นะคะอ่าและหวังว่าทุกคนเนี่ยจะต้องทำงานเสร็จในชั่วโมงแน่นอน แต่สำหรับคนที่ทำไม่เสร็จในชั่วโมงนะคะ ก็ไม่เป็นไร แต่อย่าลืมทำให้เสร็จและส่งครูฝนด้วยนะคะ บ๊ายบาย